สวัสดีค่ะครูไออสังหามาแล้วค่ะวันนี้นะคะใครเจอไลฟ์นี้คุณโคตรโชคดีนะครูนะเดี๋ยวจะให้ดูนะทุกคนวันนี้นะครูมาไหว้สักการะนะพระแม่ธรณีบีบมวยผมนะตอนนี้อยู่ที่ให้ดูบรรยากาศท้องสนามหลวงนะเป็นยังไงบ้างนะก็สงบราบเรียบนะสงบราบเรียบมากนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะใครเจอไลฟ์นี้นะครูบุญมาฝากทุกคนนะวันนี้ขอให้โชคดีนะคะครูก็มาสักการะนะพระแม่ธรณีบีบมวยผมนั่นเองวันนี้ใครเข้ามาแล้วทักทายครูกันนะคะวันนี้ครูมีเคล็ดลับในเรื่องของความโชคดีนะโชคดีมีโชคลาภนะเพราะอีกวันสองวันคุณก็จะโชคดีมีโชคลาภเพราะฉะนั้นวันนี้นะใครอยากเป็นคนที่นะโชคดีคุณต้องฟังไลฟ์นี้ค่ะเพราะไลฟ์นี้เนี่ยเป็นทั้งไลฟ์แห่งบุญด้วยนะเอาบุญมาฝากทุกคนด้วยนะใครเจอไลฟ์นี้บอกเลยนะคะโชคดีที่สุดก่อนอื่นเดี๋ยวขออนุญาตแชร์ไลฟ์นี้กันออกไปก่อนเนาะทุกคนวันนี้สวัสดีนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คลื่นของความมั่งคั่งวันนี้เป็นไลฟ์พิเศษที่นะครูนะมาอยู่ที่ไหนอยู่ที่ท้องสนามหลวงนะคะทุกคนนะวันนี้ขออนุญาตแชร์ไลฟ์นี้กันออกไปก่อนสวัสดีทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมกันนะคะไลฟ์นี้เป็นหนึ่งไลฟ์ที่เป็นไลฟ์พิเศษนะวันนี้ครูก็มาสักการะนะพระแม่ธรณีบีบมวยผมนะเอาบุญมาฝากทุกท่านด้วยนะคะเพราะว่าตอนแรกนะคะจะไปที่ ศาลหลักเมืองแต่ว่าศาลหลักเมืองปิดนะคะช่วงนี้เพราะเขาเรียกว่าอะไรล่ะก็คือนะคะในช่วงของโควิดนั่นเองนะก็ยังไม่เปิดให้เข้า ชมนะครูถือว่าก่อนหน้านั้นที่ครูได้เข้ามาสักการะนะครูโคตรโชคดีเลยเพราะฉะนั้นวันนี้ใครเจอไลฟ์นี้คุณโคตรโชคดีนะคะก็ก่อนอื่นเดี๋ยวขออนุญาตแชร์ไลฟ์นี้กันออกไปก่อนนะคะสวัสดีทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมกันนะคะวันนี้ใครเจอไลฟ์นี้คุณโคตรโชคดีก่อนที่ครูนะจะให้เคล็ดลับทุกคนในเรื่องของอะไรล่ะวันนี้นะเรื่องของอะไรเรื่องของนะเป็นคนที่โชคดีมีโชคลาภนั่นเองนะคะ ขออนุญาตแชร์ไลฟ์กันออกไปก่อนนะคะก่อนที่จะแบ่งปันนะวันนี้บอกเลยว่าไลฟ์นี้มาเพื่อคุณนะคะวันนี้ร้อนมากๆเลยนะคะที่ท้องสนามหลวงนะร้อนมากนะบอกเลยว่าร้อนมากคุณคงจะเห็นนะครูที่โหตาหยีกันเลยนะร้อนมากๆเลยจริงๆเพราะฉะนั้นวันนี้นะใครเจอไลฟ์นี้คุณโคตรโชคดีก่อนอื่นเดี๋ยวครูขออนุญาตนะคะแชร์ไลฟ์นี้ออกไปก่อนวันนี้ใครเจอไลฟ์นี้คุณโคตรโชคดีที่สุดเลยนะช่วยครูแชร์ไลฟ์กันออกไปด้วยนะคะ
อยู่ที่ท้องสนามหลวงนะ
นะได้รับบุญได้รับบารมีกันมหาศาลเพราะฉะนั้นวันนี้ใครเจอไลฟ์นี้โชคดีที่สุดนะคะก่อนอื่นเดี๋ยวขออนุญาตแชร์ไลฟ์กันก่อนเนาะวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมกันนะคะวันนี้เดี๋ยวจะให้ดูนะให้ดูก่อนนะให้ดูนี่นะคะพระแม่ธรณีบีบมวยผมนะคะทุกคนนี่คือท้องสนามหลวงนะช่วงนี้นี่เงียบสงบมากๆเลยเพราะเป็นวันหยุดด้วยนะทุกคนแต่วันธรรมดาก็อาจจะมีนะผู้คนเข้ามาเยอะแยะมากมายอันนี้ก็อาจจะเป็นไปได้เนาะแต่ยังไงก็แล้วแต่นะคะก็วันนี้อยากจะบอกทุกคนว่านะคะ
เรื่องของนะเป็นคนที่โชคดี โชคลาภนั่นเองนะคะ ขออนุญาตแชร์ไลฟ์
วันนี้ร้อนมากๆเลยนะ แต่ยังไงก็แล้วแต่ก็นะวันนี้แบ่งปันความสุขกันนะคะแบ่งปันความสุขแบ่งปันบุญให้ทุกคนด้วยนะคะใครเจอไลฟ์นี้คุณโคตรโชคดีเพราะวันนี้จะแจกเคล็ดลับนะในการที่แจกเคล็ดลับเรื่องอะไรนะวันนี้ใครอยากมีโชคลาภนะเป็นคนที่ถูกนะลอตเตอรี่ถูกหวยบอกเลยนะคะไลฟ์นี้มีคำตอบให้คุณค่ะเพราะครูเป็นคนหนึ่งที่เป็นคนนั้นนะคะโชคดีอยู่ตลอดเวลาเลยนะไม่ว่ารางวัลเล็กรางวัลใหญ่นะจะโชคดีอยู่ตลอดเวลานะ อ่ะ ขออนุญาตแชร์ไลฟ์กันก่อนนะคะวันนี้ใครเข้ามาเจอกันนะสวัสดีทุกท่านนะคะวันนี้ครูอยู่ที่ท้องสนามหลวงนะคะทุกคน <laughs> อยู่ท้องสนามหลวงมาทำอะไรนะมาสักการะนะพระแม่ธรณีบีบมวยผมนั่นเองนะคะเดี๋ยวครูจะให้ดูนะคะก่อนจะแบ่งปันกันวันนี้มีเคล็ดลับของความโชคดีมาฝากทุกคนด้วยนะใครเจอไลฟ์นี้คุณโคตรโชคดีแน่นอนนะครูจะแบ่งปันเรื่อง การที่เป็นคนโชคดีนั้น ทำอย่างไรบ้างถ้าคุณนะทุกคนทำเหมือนที่ครูทำใครก็แล้วแต่นะเจอไลฟ์นี้โคตรโชคดีเพราะความโชคดีนั้นมันส่งต่อให้กันได้นั่นเองนะคะสวัสดีทุกท่านนะคะเดี๋ยวก่อนอื่นครูขออนุญาตนะคะแชร์ไลฟ์นี้กันออกไปก่อนขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมกันนะคะใครเจอไลฟ์นี้คุณโชคดีอย่างแน่นอนครูเอาบุญมาฝากทุกคนด้วยนะคะวันนี้มาสักการะพระแม่ธรณีบีบมวยผมนะคะ <laughs> บอกเลยเดี๋ยวก่อนจะ แบ่งปันกันนะคะก็อยู่แบ่งปันข้าง ศาลเจ้าแม่นั่นเองนะคะ ก็ตรงนี้นะร่มนิดนึงนะแต่วันนี้บอกเลยนะร้อนมากๆนะร้อนจริงๆนะบอกเลยว่าโอ้โหนี่เท้านี่พองกันเลยทีเดียวนะคะเพราะว่าตอนสักการะนั้นครูนะก็เรียกว่าอะไรถอดรองเท้าเนาะไหว้สักการะท่านเพราะฉะนั้นโอ้โหนะไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้นะคะที่ร้อนมากๆแล้วก็บอกเลยช่วงนี้อากาศเริ่มร้อนแล้วเริ่มเข้าหน้าร้อนแล้วหรือเปล่าทุกคนดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะนะอย่าปล่อยให้นะสุขภาพเราไม่ดีเพราะสุขภาพเมื่อไรก็ตามที่สุขภาพเราไม่ดีนั้นเราจะดึงดูดอะไรไม่ได้เลยนะโอเคไหมเพราะฉะนั้นนะวันนี้ใครที่เจอไลฟ์นี้คุณโคตรโชคดีเดี๋ยวก่อนอื่นนะคะขออนุญาตแชร์ไลฟ์นี้กันออกไปก่อนเนาะเพราะไลฟ์นี้แบ่งปันในเรื่องของบุญด้วยนะวันนี้ใครเจอไลฟ์นี้คุณโคตรโชคดีแน่นอนนะคะ <laughs> ก็มาที่ไหนนะอยู่ที่ท้องสนามหลวงนั่นเองนะคะอยู่ที่ศาลพระแม่ธรณีบีบมวยผมเดี๋ยวจะให้ทุกคนดูนะคะวันนี้ครูเอาบุญมาฝากทุกคนด้วยใครเจอไลฟ์นี้คุณโคตรโชคดีก่อนจะแบ่งปันเรื่องของความโชคดีมี4-5 ข้อด้วยกันวันนี้นะคะใครเจอ ไลฟ์นี้บอกเลยว่าโคตรโชคดีที่สุดนะคะโอเคนะภาพชัดเสียงชัดกันไหมคะทุกคนนะภาพชัดเสียงชัดกันไหมคะวันนี้เป็นอย่างไรกันบ้างอ่ะโอเค วันนี้ใครเจอไลฟ์นี้คุณโคตรโชคดีนะคะเดี๋ยวครูจะให้ดูนี่นะคะครูอยู่ที่นี่ไหว้สักการะพระแม่ธรณีบีบมวยผมเรียบร้อยแล้วนี่คือท้องสนามหลวงณเวลานี้นะคะบอกเลยว่าโอ้โหนะไม่มีผู้คนเลยนะเงียบสงบมีแต่รถราวิ่งผ่านไปมาเท่านั้นนะคะโอเคนะเริ่มกันแล้วใครเจอไลฟ์นี้คุณโคตรโชคดีวันนี้นะครูมาไหว้สักการะพระแม่ธรณีบีบมวยผมนะแล้วก็ เดินผ่านตรงนะวัดอะไรนะตรงนั้นนะวัดราชนัดดาหรือเปล่านะก็ไหว้สักการะพระบาทสมเด็จพระ จุลจอมเกล้าเนาะรัชกาลที่1นะมาเพราะฉะนั้นวันนี้เอาบุญมาฝากกัลยาณมิตรทุกท่านที่เข้ามาเจอไลฟ์นี้คุณโคตรโชคดีเพราะครูมาไหว้สักการะพระแม่ธรณีบีบมวยผมนะโอเคและนะอ่ะไหนๆก็เข้ามาแล้วนะทักทายกันนะคะภาพชัดเสียงชัดกันไหมคะวันนี้จะแบ่งปันในเรื่องของความสุขนะแบ่งปันเรื่องความสุขการที่ได้มาสักการะได้ทำบุญนะได้สร้างบุญสร้างบารมีบอกเลยว่ามันโคตรมีติสุขและก็อยากแบ่งปันทุกคนว่าวันนี้การที่จะสร้างความสุขได้นั้นไม่จำเป็นต้องมีเงินร้อยล้านพันล้านก่อนนะแล้วถึงจะสร้างความสุขไม่จำเป็น มีกี่บาทในกระเป๋านะคะอย่าให้ค่าเงินของเราเพราะตัวเราเป็นคนให้คุณค่ามันเองนะคะอย่าบอกเมื่อไหร่ว่าเฮ้ยฉันต้องมีเงินเยอะแยะมากมายก่อนแล้วค่อยมีความสุขอย่าเป็นเช่นนั้นค่ะทุกคนเพราะจริงๆแล้วคุณนะคะสามารถมีความสุขล่วงหน้าก่อนแล้วเดี๋ยวความมั่งคั่งเหลือเฟือต่างๆมันจะตามคุณมานะคะ บอกเลยว่าอันนี้เป็นเรื่องจริงมาเข้าเคล็ดลับกันเลยวันนี้ครูจะให้เคล็ดลับในเรื่องของความโชคดีอยากเป็นคนโชคดีนะให้ทำแบบนี้วันนี้อยากถูกหวยถูกลอตเตอรี่เหมือนอย่างที่ครูถูกนะบอกให้ว่า อันแรกเลยเคล็ดลับอันแรกคือต้องเป็นคนคิดดีคิดบวกวันนี้นะใครเป็นคนคิดดีคิดบวกนะบอกเลยนะมันเริ่มต้นที่ความคิดของเราถ้าวันนี้คุณคิดว่าคุณเป็นคนไม่โชคดีไม่เคยมีโชคลาภไม่ซื้ออะไรไม่เคยถูกนั่นมันหมายความว่าอะไรหมายความว่าเมื่อไรก็ตามที่เราคิดแบบนั้นคุณได้สั่งความคิดของตัวเองไปเรียบร้อยแล้วมันจะไม่มีวันถูกเพราะฉะนั้นวันนี้จงเป็นคนคิดดีคิดบวก คิดแต่เรื่องราวดีๆสิ่งดีๆมันจะนำพามันจะดึงดูดกันเข้ามาหาตัวคุณเองไม่ว่านะคะมันจะทุกด้านเลยนะครูบอกเลยว่าทุกด้านจริงไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องของนะถูกหวยถูกลอตเตอรี่ไม่จำเป็นแต่ในทุกด้านในเรื่องการงานการเงินนะความรักทุกอย่างมันจะดึงดูดกันเข้ามานี่คือเคล็ดลับข้อที่1ของความโชคดีเคล็ดลับข้อที่2วันนี้ คุณได้สร้างคุณงามความดีอะไรแล้วบ้างเมื่อไหร่ก็ตามที่เราสร้างคุณงามความดีสักสิ่งสักอย่างไหว้พระสวดมนต์หรือจะไปทำบุญทำอะไรมาก็แล้วแต่คุณเคยโพสต์ลงนะคะให้กัลยาณมิตรหน้าเฟซคุณได้เข้าโมทนาสาธุคุณไหม อันนี้เป็นการสร้างความดีเป็นการแบ่งปันบุญแบ่งปันความดีความสุขนี่คือเคล็ดลับข้อ2ใครที่อยากโชคดีต้องทำสิ่งนี้และข้อที่3กันอย่างรวดเร็ว เราวันนี้นะทุกคนครูเชื่อว่าทุกคนมีความสำเร็จนะสำเร็จมาไม่รู้เท่าไหร่เท่าไหร่แล้วเราเคยแบ่งปันความสำเร็จให้ผู้คนได้เข้ามายินดีกรี๊ดกราดกับเราไหมว่าวันนี้เราทำอะไรสำเร็จ จะสำเร็จน้อยสำเร็จนะไม่จำเป็นต้องสำเร็จแบบรอให้มันสำเร็จใหญ่แล้วค่อยจะแบบเฮ้ยค่อยมาโพสต์ลงอะไรแบบนี้ไม่ใช่นี่คือข้อที่3คือการสร้างความสำเร็จอะไรก็แล้วแต่เอามาโพสต์ให้เพื่อนๆยินดีกับคุณด้วยแล้วคุณจะกลายเป็นคนโชคดีข้อที่4ก็คือว่าวันนี้ เมื่อไหร่ก็ตามพอเรานะคะได้ทำนะ1คิดดีคิดบวก2สร้างคุณงามความดีแล้วมาโพสต์ลงเฟซ3คุณทำอะไรสำเร็จมาโพสต์ลงเฟซให้เพื่อนๆยินดีกับคุณข้อที่4ก็คือว่าวันนี้ เราทุกคนนะคะเขาเรียกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ อยากจะเป็นคนโชคดีวันนี้คุณเคยบอกตัวคุณเองไหมคะว่าคุณเป็นคนโชคดีเพราะเมื่อไหร่ที่เราบอกตัวเองสั่งตัวเองทุกวันคุณจะเป็นคนคนนั้นจงสวมการเป็นค่ะทุกคนนี่คือข้อที่4โอเคไหมคะเคล็ดลับข้อที่4นะต่อไปข้อที่5ข้อที่5เนี้ยง่ายมากวันนี้อยากจะเป็นคนโชคดีและอยากถูกหวยอยากถูกลอตเตอรี่ข้อนี้โคตรสำคัญนั่นก็คือ วันนี้ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณใจมันฟูใจมีความสุขก่อนที่จะไปซื้อเลขรางวัลจะซื้ออะไรเลขอะไรก็แล้วแต่จงทำใจให้สงบสุขนะสงบสุขแบบมีความสุขมากเลยวันนี้เวลาไปซื้อเนี่ยเขาเรียกว่านะมีความสุขตลอดเวลา คิดเสมอว่าเราไปให้นะไปให้ผู้คนไปให้ไปอุดหนุนคนที่เขาขายลอตเตอรี่ว่าเราไปช่วยเขาเพราะอย่าลืมนะคะสำนักงานสลากกินแบ่งเนี่ยเขาได้แบ่งเงินไปช่วยเหลือผู้คนด้วยเราคิดเสมอว่าการที่เราไปอุดหนุนสลากกินแบ่ง รัฐบาลเราได้ช่วยเหลือผู้คนคุณตั้งจิตตั้งต้นเป็นแบบนี้และมีความสุขก่อนไปซื้อก็คิดไปเลยว่าฉันซื้อตัวไหนตัวนั้นถูกรางวัล ควายจะบอกให้นะคะเคล็ดลับ5ข้อนี้ที่ควายแบ่งปันคุณทุกคน ใครก็สามารถทำได้ใครก็สามารถมีได้ใครก็สามารถเป็นได้เพราะควายเป็นคนคนนั้นและทำสิ่งนี้อยู่ตลอดเวลาสิ่งหนึ่งเหนืออื่นใดสิ่งที่สำคัญที่สุดวันนี้จะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากความคิดเท่านั้นคิดดีคิดบวกไว้จิตตั้งต้นคือคิดดีคิดบวกแล้วทำเคล็ดลับอีก4ข้อที่ผ่านมาทั้งหมดที่ควายได้แบ่งปันคุณทุกคนจะเป็นคนโชคดีเหมือนกับที่ควายเป็นโอเคไหมคะไลฟ์เนี้ยบอกเลยนะเป็นไลฟ์ที่โคตรแพงมากวันนี้นะควายมาสักการะนะไหว้ พระแม่ธรณีบีบมวยผมวันนี้ใครอยู่ในไลฟ์นี้ใครเจอไลฟ์นี้คุณโคตรโชคดีนะควายก็แบ่งปัน เรื่องของบุญเรื่องของความสุขให้กับทุกคนนะคะวันนี้เห็นไหมคะว่าท้องสนามหลวงนั้นนะก็ ค่อนข้างที่จะสงบเลยทีเดียวนะมีแต่เขาเรียกว่าเนี่ยโลกนี้เป็นโลกของควายเลยนะก็ไม่มีใครอ่ะนะแล้วก็วันนี้โชคดีได้แบ่งปันด้วยนะคะเพราะถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ผู้คนเยอะแยะเนี่ยก็อาจจะไม่สะดวกมากนักที่จะแบ่งปันอะไรแบบนี้นะคะวันนี้ต้องขอบคุณพระแม่ธรณีบีบมวยผมด้วยนะคะท่านเมตตามากๆนะคะเพราะว่าตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นที่ที่ร่มนะเพราะโอ้โหบอกเลยว่าตอนนี้ร้อนมากๆนะควายร้อนแทบจนจะเท้าพองอ่ะพุ่นจงเพราะว่าตอนที่สกการะไหว้แม่นี่แบบต้องถอดรองเท้านะคะโอ้โห สุดยอดค่ะต้องบอกเลยว่าสุดยอดวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมกันใครเจอไลฟ์นี้คุณโคตรโชคดีรับพลังงานแห่งความโชคดีไปเลยค่ะเพราะอีกวันสองวันถ้าใครเป็นนักเสี่ยงโชคนักลงทุนในเรื่องของนะไม่ว่าหวยหรือลอตเตอรี่คุณจะเป็นคนโชคดีเมื่อเจอไลฟ์นี้และทำ5ขั้นตอนในสิ่งที่นะเป็นความลับที่ควายทำมาตลอดเวลาและเป็นคนโชคดีเสมอค่ะโอเคไหมคะวันนี้ไลฟ์เนี้ยโคตรแพงค่ะเพราะแบ่งปันทั้งบุญแบ่งปันความสุขและความโชคดีให้กับทุกคนวันนี้ควายไปก่อนขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมกันนะคะท่านใดที่ได้แชร์และนี่ออกไปก็ขอให้คุณเป็นคนโชคดี มีหัวใจหัวจิตหัวใจของการเป็นผู้ให้ก็ขอให้เป็นคนมหาเศรษฐีมั่งคั่งเหลือเฟือค่ะโอเคบ๊ายบายขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ